จะเหตุเพราะอะไรที่ทำให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอวันนั้นจะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้ แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้นและคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเจออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร ถ้าหากฟ้าข้างบนเป็นคนขีดไว้ให้ฉันได้เจอกับเธอคนนี้ก็ขอให้เราสองคนได้มีกันได้ไหม ก็หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น และคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเจออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้ง เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมันฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามที่บอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้น อยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร
ก่อนจะมีคำว่าเรา อยู่มากี่หนาวกี่ฝนโดยลำพัง ไม่เคยต้องเหงาต้องคอยอะไรสักอย่างอยู่คนเดียวได้โดยไม่มีใคร
หลังจากมีคำว่าเรา ที่ไม่เคยเหงาทั้งรู้เป็นยังไง แค่เพียงวางสายเธอลงก็คิดถึงได้ไม่อยากหายใจโดย ไม่มีเธอ
รักจะกอดเราเอาไว้ไปจนกว่าวันสุดท้าย ตราบที่ยังหายใจฉันจะรักเธอ
ส่วนที่ขาดหายเติมเต็มด้วยใจของเธอ
สุขและทุกข์จากนี้ไม่สำคัญ
ฉันจะกอดเธอไว้
กอดเธอเอาไว้ ให้ดินและฟ้าเป็นพยาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน
มีเธออยู่ข้างกาย คำว่าจุดหมายไม่เหลือความสำคัญ ไม่ว่าทางชีวิตยาวไกลแค่ไหนไม่หวั่นแค่มีเธอกับฉันแค่นั้นพอ
หลังจากมีคำว่าเรา ที่ไม่เคยเหงาถึงรู้เป็นยังไง แค่เพียงวางสายเธอลงก็คิดถึงได้ไม่อยากหายใจโดยไม่มีเธอ รักจะกอดเราเอาไว้ไปจนกว่าวันสุดท้าย ตราบที่ยังหายใจฉันจะรักเธอ
ส่วนที่ขาดหายเติมเต็มด้วยใจของเธอ
สุขและทุกข์จากนี้ไม่สำคัญ
ฉันจะกอดเธอไว้
กอดเธอเอาไว้ ให้ดินและฟ้าเป็นพยาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน
ถามว่าเหนื่อยไหมก็คงเหนื่อยทั้งสองครั้งนะครับแต่ว่าก็เหนื่อยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือผลงานที่ออกมามันก็ดูมันก็ชื่นใจครับมันก็หายเหนื่อยออกไปคราวนี้เป็นศูนย์พัฒนาอาสาก็คือ มีประโยชน์สำหรับให้น้องๆได้ใช้ใช้สอยต่อไปนะครับก็คือ แม้จะเหนื่อยแต่ก็โอเคครับมันก็ได้หายเหนื่อยครับ
ก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเหมือนกันค่ะ ครั้งที่แล้วมารุ่นเดียวกับพี่ต่อ ก็มาเป็นรุ่นที่สองก็คือก่อนจะเป็นแบบนี้ ก็เหนื่อยพอๆกับครั้งนี้ แต่ว่าแบบพอเราเห็นผลงานเราออกมาแล้วน้องเขาได้ใช้จริง ๆ ก็รู้สึกแบบเออมันคุ้มค่าเหนื่อย
พอเหนื่อยแต่พอเห็นแล้วน้องๆได้ใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างนี้ก็คุ้มค่าค่ะ เห็นทุกคนร่วมมือร่วมใจกันแบบสามัคคีกันนะคะ
บางสิ่งบางอย่างที่มาเจอมันก็มีบางสิ่งที่ดูแล้วไม่ไม่ทราบมาจากพี่มาก่อนอย่างเช่นมิตรภาพแล้วก็ความร่วมมือกันของคนในกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุก ทุกกิจกรรมเนี่ยมัน สร้างประโยชน์ให้สังคมสร้างประโยชน์ให้ น้องๆที่ ได้มีโอกาสน้อยกว่าเราเนี่ยครับก็ ถ้ามีโอกาสสักครั้งสองครั้งมาก็ยังดีครับ
กรมบังคับคดีอาสาทำดี
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคือ อะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร